สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเจ้าค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำสินค้าอีกแล้วนะจ๊ะ ก็คือ lipstick นั่นเอง เป็นยี่ห้อนี่ โฟร์ ยู ทู นะคะ ก็ คือเอ่อเห็นโปรโมชั่น คือว่าติดตามเพจ Eve and Boy ไว้นะคะ ก็เขาก็โปรโมทลิปตัวนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ถึงประมาณปลายเดือนธันวา ถ้าจำไม่ผิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะ รุ่นนี้นะ อย่าอ่านให้ฟัง โฟร์ ยู ทู Blink Blink Glitter Matte Lipstick นะมันมันเป็นน่าจะออกมารุ่นเดียวกันแหละ แต่มันมีสองแบบก็คืออันนี้จะเป็นแบบ matte แล้วก็อันนี้นะ โฟร์ ยู ทู Blink Blink Glitter Shine Lipstick แบบ matte กับแบบ shine คือตอนที่ไป Eve and Boy เอ่อ อันนี้เอ็มไปซื้อที่ Eve and Boy ใน ในเอ่อเดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะ มันก็จะมีสินค้าทดลองให้แค่สี่เบอร์ แต่จริงๆ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีสิบสองเบอร์นะ แต่มันมีสินค้าทดลองแค่แค่สี่เบอร์พอถามพนักงานแล้วเขาบอกว่ามีแค่นี้ก็เลยแบบ ก็เลยเอามาแค่แค่สองแท่งนะ เป็นเป็น matte แท่งหนึ่ง matte คือเบอร์หนึ่งศูนย์แล้วก็เป็นแบบ shine แท่งหนึ่งคือเบอร์ศูนย์สองเดี๋ยวจะลองทีละแบบนะ แยกเป็นสองคลิปก็แล้วกันเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวนะคะ วันนี้จะลองแบบแบบ shine ก่อน จริงๆ ลองลองสินค้าทดลองที่นู่นแล้วแหละ ก็ เออ ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้จะเป็นยังไง แต่เท่าที่เคยลอง lipstick ของ โฟร์ ยู ทู ก็ติดทนอยู่นะ ขออนุญาตลอก พลาสติกก่อนนะ พลาสติกที่ซีลไว้ นี่วันนี้ลองเบอร์นี้ก่อนเป็นแบบ shine ศูนย์สองนะ ชื่อเอ่อสี Shimmer Oak นะคะ ขออนุญาตดูกระจกนะ หอมอ่อนๆนี่ข้างในจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ น้ำตาลอมส้ม จริงๆลอง ลองสินค้าทดลองที่นู่นมาแล้วแต่ลองกับที่มือนะ อันนี้จะลองทาที่ริมฝีปากแต่ขออนุญาตดูกระจกนะคะ มันทาแล้วไม่ไปเลยอ่ะฝืดมากเลย มันไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นเนื้อ shine แต่มันหอมมันอ่อนแล้ว จะเห็นไหม glitter มันใหญ่ มันไม่ได้ใหญ่หรอกมันเยอะ อืมแล้วมันรู้สึกได้เลยนะว่ามันมี glitter ไม่เคยใช้ลิปไม่เคยใช้ลิปเนื้อแบบนี้เลยอะที่มันแบบ ไม่ใช่ไม่เคยใช้เคยใช้ lipstick ที่มีส่วนผสมของ glitter แต่ว่าอันนี้มันรู้สึกได้เลยว่ามี glitter เพราะมันสากๆอะทุกคนเคยใช้ป่ะรุ่นนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เคยใช้ลิปรุ่นนี้กันไหมอะ ไอ้ bling bling อะไรเนี่ยของ โฟร์ ยู ทู อ่ะเออคือมันรู้สึกได้เลยว่าผสม glitter มันสากๆราเมนมาให้ดูกัน เห็นปะ มันจะมีความแบบ glitter อะไรยิบระยับ อืม ไม่รู้รุ่นนี้ติดทนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดูไปด้วยกัน อืม โอเคจ้า เดี๋ยวติดตามผลว่ามันจะติดทนไหมนะคะ เอาละค่ะก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วนะ ทาตั้งแต่เอ่อประมาณประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้ว นะก็คือ ไม่ คือมันเหลือแค่แบบ glitter แบบเห็นไหมวิงวิงวับวับเนี่ยแต่ว่าเป็นความเป็นสีมันไม่เหลือแล้วมันแทบไม่แทบจะไม่ออกสีเลยตั้งแต่ทาด้วยซ้ำถ้าถ้าสังเกตนะตอนที่แบบตอนที่เริ่มทานั่นแหละคือแบบแทบไม่ออกสีเลย เหมือนว่าเหมาะกับไว้ทาทับลิปลิปตัวอื่นมากกว่าอย่างอย่างสมมติใครชอบทา lip tint ทาไปก่อนให้มันเข้มๆใช่ไหมแล้วก็เอาลิปตัวเนี้ยของ โฟร์ ยู ทู ทาทับ เออมันก็จะได้ความแบบเป็นประกายแบบวิ้งวิ้งอะไรอย่างเงี้ยหรือหรือทาทับ ลิปสีอื่นๆอ่ะอืม จะเหมาะอย่างนั้นมากกว่าทาเดียว บอกตรงๆไม่ไม่รอดอะรุ่นเนี้ยเหลือแต่ glitter คือระหว่างวันก็มีกินอาหารมีดื่มน้ำอะไรเงี้ยเราก็พยายามระวังแล้วนะระวังไม่ให้แบบ มันมันสัมผัสนู่นนี่อะไรเงี้ยเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันต้องหลุดอ่ะ อืม รุ่นนี้ทาเดี่ยวบอกตรงไม่รอดนะคะ แล้วก็ ที่ไม่ไม่ปลื้มไม่ค่อยชอบก็คือสัมผัสเนื้อสัมผัสของลิปอะคือมันมี glitter แล้วมันสากมากเธอ เออ มัน มันเป็นเนื้อลิปที่สากมาก ไม่เคยพบเคยเจอแบบนี้มาก่อน เคยไม่ไม่ใช่ไม่เคยใช้ลิปที่มี glitter นะ แต่ว่า ลิปตัวอื่นๆอ่ะยี่ห้ออื่นที่ที่เคยซื้อมาใช้ที่มันมี glitter อย่างเงี้ย มันไม่สากอ่ะ มันสัมผัสเนื้อลิปมันไม่สากนึกออกปะอันนี้เนื้อลิปมันสากมากเลยอ่ะ รุ่นรุ่นนี้ของ โฟร์ ยู ทู รุ่น shine นี้ ไม่ให้ผ่านแล้วกันเนาะ แต่เอาความเป็น glitter มันก็ โอเคอยู่ คือแบบมันเยอะเวอร์ดีสำหรับใครที่ชอบแบบนี้นะ ชอบแบบความวิ้งวิ้งอะไรเงี้ย เออ คือมันเยอะ ขนาดแบบผ่านไปหลายชั่วโมงนะ อืม แต่คือที่ไม่ชอบคือไม่ มันติดไม่ทน แล้วก็เนื้อสัมผัสมันสากมาก อืม เดี๋ยวอีกรุ่นหนึ่งเหลือรุ่น matte นะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ คลิปมันจะได้ไม่ยาว เดี๋ยวติดตามดูนะคะ อีกคลิปหนึ่งจะเป็น เป็นอ่าลิป โฟร์ ยู ทู นี่แหละ แต่เป็นรุ่น matte นะจ๊ะ โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ